สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Ranger รุ่น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ Single Turbo นะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างแล้วก็ตัวรถนั้นมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวรถนะครับจะเป็นตัวเตี้ยอย่างที่บอกนะครับมาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะ จะมีอักษรคำว่า FORD นะครับสีดำตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟวงแหวนนะ นะครับแล้วก็ตัวนี้บอยใส่ในส่วนของไฟวิ่งกลางวันครับสีขาวให้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ตัวไฟหรี่นะครับตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีขาวให้นะครับก็คือตัวนี้นะครับปกติจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวไฟ โปรเจคเตอร์นะครับให้ด้วยนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้เองเนี่ยจะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับอันนี้บอยใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้านหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวไปพาชมด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ด้านข้างเนี่ยล้อแม็กนะครับปกติจะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับล้อกระทะนะคันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับเป็นแม็กลายใบพัดนะครับ ก็ ทำสีดำตัดขอบสีแดงนะครับก็ ลูกค้า request มานะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแม็กสิบแปดแล้วก็ใส่ยางนะครับเป็นยางของเลนโซ่นะครับ ซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับผม ก็เรียกว่าเพิ่ม ความโดดเด่นนะครับให้กับรถของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเองนะครับเราก็ใส่ในส่วนของ กันสาดสี่ชิ้นนะครับแล้วก็เบ้ากันรอยนะครับ มือเปิดนะครับแล้วก็ตัวของบันไดข้างนะครับอันนี้บันไดข้างนะครับศูนย์นะเบิกใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ อ่านี่ให้ดูใกล้ๆนะครับอ่า นี่ครับมือเปิดจะเป็นสีดำนะแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยจะมี ไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างนะครับแบบนี้มาให้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะคันนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้ทำการโหลดนะครับก็คือใช้ รถเดิมๆนะครับเปลี่ยนแค่ล้อนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยตรงฝากระโปรงนะครับบอยใส่ในส่วนของอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับสีแดงเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัว รถของเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของ กันชนท้ายนะครับอันนี้ปกติรุ่นนี้จะไม่มีนะสิบตัวตัวเตี้ยไม่มีนะครับอันนี้บอยใส่ในส่วนของกันชนท้ายเพิ่มให้นะครับเป็นกันชนท้าย สีเดียวตัวรถนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เบิกศูนย์นะนะครับ แบบนี้เลยอ่า หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวบอยพาไปชมด้านในนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ ปกติเนี่ยต้องบอกว่าตัวของสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ จะเป็น เบาะผ้านะครับ อันนี้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำดูได้สีแดงนะ ตัวนี้ก็จะให้แมทกับตัวของอ่าลูกค้าเลือกชุดแต่งนะครับ ก็คือเป็นสีดำเดินได้สีแดง อ่าข้างหน้าก็จะเป็นอ่าตัวกระจังก็สีดำเดินได้สีแดงนะครับ แล้วก็ไฟหน้าของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะครับ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอข้างหลังเนี่ยขนาด หลังพวงมาลัยในแปดนิ้วนะครับ แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยสิบนิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ ตัว รถเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่ไปบอกนะครับ บอยใส่ในส่วนของอ่ากล้องหลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บก็ มีจอภาพขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับก็จะมี Airbag หกใบนะครับ Airbag หกใบแล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี นะครับ ก็เรียกว่าถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหา สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะครับกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ